การที่จะรู้ความจริงของธรรมะนะคะ ความจริงต้องเป็นความจริง ไม่ว่าจะพูดเรื่องอะไร เป็นการที่จะทดสอบความเข้าใจของผู้ฟัง ว่าไม่ว่าจะพูดเรื่องอะไรเป็นธรรมะได้ไหม หรือความจริงก็เป็นธรรมะนั่นแหละ ไม่ใช่หวั่นกลัวว่าไม่ใช่ธรรมะ เพราะถ้าไม่มีธรรมะ ไม่มีจิต ไม่มีเจตสิก ไม่มีรูปขณะนี้จะไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้น ตามความเป็นจริงก็คือว่ามีสิ่งใดที่สามารถที่จะทำให้ผู้ฟังเข้าใจธรรมะได้ เมื่อไหร่ก็ควรที่จะกล่าวถึงเรื่องนั้น แล้วแต่ว่าขณะนั้นกำลังคิดอย่างไร ถ้าไม่คิดอย่างนั้นจะพูดเรื่องนี้ได้ไหมคะ ก็ไม่ได้ แต่เพราะคิดเรื่องนี้ก็ทำให้ขณะนั้นนะคะ คนซึ่งกำลังอยากจะรู้จักฉันทราคะ จะได้มีความเข้าใจจริงๆว่าฉันทราคะเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้างที่จะไปละฉันทราคะ ไม่ใช่ว่าขอทราบจะละฉันทราคะได้อย่างไร แต่ไม่รู้เลยว่าฉันทราคะเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้าง และเดี๋ยวนี้อยู่ที่ไหน และก่อนนี้อยู่ที่ไหน กำลังอ่านหนังสือพิมพ์ ฟังข่าว ดูภาพยนตร์ ฉันทราคะอยู่ที่ไหน ถ้าไม่รู้แล้วจะดับได้ยังไงคะ เพราะฉะนั้นธรรมะเป็นเรื่องที่กว้างขวาง เป็นเรื่องที่ละเอียดยิ่ง เป็นเรื่องที่มีปัจจัยปรุงแต่งนะคะ เกิด แล้วก็ดับ แล้วก็เกิดดับสืบต่อ ไม่มีวันจบ ตราบใดที่ยังไม่มีความเข้าใจธรรมะจริงๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความเข้าใจธรรมะจริงๆด้วยนะคะ เช่น ไม่พูดถึงข่าว แต่พูดถึงเดี๋ยวนี้ คุณนิรันดร์อยู่ที่นี่ เห็นอะไร กับเวลาที่คุณนิรันดร์ไม่ได้อยู่ที่นี่ แล้วก็เห็นอย่างอื่น ต่างกันหรือเหมือนกัน หรือแม้แต่คุณนิรันดร์กำลังอ่านหนังสือพิมพ์ กำลังดูหนัง ดูละคร ต่างกันหรือเหมือนกัน เพื่อที่จะให้เข้าใจจริงๆว่าไม่มีการจำกัด ความไม่รู้และความรู้ ความไม่รู้ทั่วไปหมดค่ะ ไม่ว่าอะไรที่ไม่รู้ก็ไม่รู้อยู่นั่นแหละ แต่ตรงกันข้ามนะคะ ถ้าเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องไม่ว่าอะไร ก็ปัญญาสามารถที่จะรู้ตามความเป็นจริงได้ ด้วยเหตุนี้นะคะ จึงได้กล่าวถึงสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ที่จะทำให้เข้าใจว่าขณะนี้คุณนิรันดร์อยู่ที่นี่นะคะ ทุกคำพูดออกมาจากความคิด ถูกต้องไหมคะ ฉันใด แม้แต่พระธรรมทั้งหมดที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงตลอด สี่สิบห้า พรรษา ก็มาจากพระดำริ มาจากวิตกะวิจาระของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉันนั้น เพราะฉะนั้นภาระหรืองานใหญ่ก็คือการที่จะอบรมเจริญปัญญาเพื่อมีความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริง เพราะมีโอกาสที่จะได้รู้ความจริง ถ้าเป็นผู้ที่ไม่มีศรัทธาเลยนะคะ ไม่มีโอกาสเลยที่จะรู้ความจริง เพราะว่าผู้ที่ได้ตรัสรู้แล้วและทรงแสดงหนทางนะคะ ซึ่งสภาพธรรมะกำลังปรากฏให้ผู้ที่ฟังและก็เริ่มเข้าใจเนี่ยสามารถเข้าใจละเอียดขึ้น